ใครที่มีใบรุ่นนี้นะครับไม่ต้องรีบนะนะครับถึงแม้จะได้รับแรงกดดันจากสวนข้างบ้านก็แล้วแต่
อืม
ฉันทำแล้วนะฉันทำแล้วนะไม่ต้องนะครับสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไม่ได้ปันเงินมาให้เราใช้นี่เงินของท่านเองนะครับนะฮะต้นไม้ของท่านเองรักษาให้ดีรอสักพักหนึ่งเช่นเส้นชัยอยู่ไม่ไกลเราแล้ว
ครับ
นะครับ เขาว่ากันมาทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ในเคสสองเคสนะครับ ถ้าใบไม่สมบูรณ์นะครับมันจะกลายเป็นว่าอดแล้วออก นะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดเอาใบสมบูรณ์ก็จะอยู่ในเคสคำว่าอิ่มแล้วออก
อืม
ถ้าอิ่มแล้วออกลูกจะสมบูรณ์ใบจะสมบูรณ์แต่ถ้าอดแล้วออกนะลูกจะไม่สมบูรณ์ต้นก็จะไม่สมบูรณ์ด้วยสุดท้ายก็คือลูกก็จะดึงต้นนะครับต้นแม่ก็จะลงไปสุดท้ายฟื้นต้นก็จะยากนะครับเพราะฉะนั้น รักษากฎที่สองไว้ก็คืออิ่มออกดีกว่าอดออกนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี เกษตรปัจจัยทุกท่านนะครับ
ครับ
วันนี้เรามาอยู่ในสวนของเจติ๊ดเจ้าของ รับซื้อเอ้ยเจ้าของโรงน้ำยางนะครับวันนี้เจ้าของแกไม่มาแปลงนี้ขอเล่าความนิดนึงครับเป็นแปลงที่ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำใบนะครับแปลงนี้ใบจะเหลืองมากนะครับใบแทบจะไม่ค่อยมีด้วยซ้ำแล้วก็เรื่องการแต่งก็แต่งไม่เป็นนะครับตรงนี้ใช้ทีมงานของทรัพย์สิรินันท์เข้ามาแต่งนะครับแต่งต้นแล้วก็จัดโปรแกรมในเรื่องของการวางปุ๋ยในเรื่องของการพ่นชุดบำรุงนะครับในเรื่องของการแต่งแขนงเอาไว้ให้นะครับก็ทำอยู่ในกรอบที่ดีมากจนกระทั่งว่าได้ใบค่อนข้างสมบูรณ์แบบแล้วก็ได้ใบชุดที่สองรออยู่แล้วนะครับเตรียมตัวจะทำสารต่อไปนะฮะ ซึ่งตรงนี้ หลายท่านเขาก็ทำสารไปหมดละแต่ว่าแปลงนี้ยังไม่ได้ทำสารนะครับ หลายหลายคนเขากดดันนะรอบๆนี้เขากดดันกันหมดเลยว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำสารกันแปลงนี้ใบก็พร้อมแล้วใบก็ดีแล้วทำไมไม่ทำสารนะครับ เรามีการคุยกันยาวกว่านี้นะครับนี่อยากจะให้มาดูตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ สภาพใบนะครับมันมันพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นใบชุดที่หนึ่งชุดที่สองนะครับ อันดับแรกเลยก็คือไม่อยากให้หลงชุดใบเจ้าของเขาก็แยกไม่ออกว่าชุดใบหนึ่งเป็นยังไงชุดใบสองเป็นยังไง รู้แต่เพียงว่าใบของแกพร้อมนะครับหนานะครับเป็นที่น่าพอใจนะครับเขียวเป็นที่น่าพอใจละนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าแยกออกระหว่างชุดใบซึ่งหลายๆคลิปเราก็พยายามจะบอกแล้วว่าใบชุดแรกที่ได้มาก็คือใบชุดนี้นะครับ และใบชุดที่สองกำลังปรินะครับ นะ ใบชุดที่สองเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นใบที่มีการปริกลางออกไปแล้วอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใบ ยอดอื่นๆเนี่ยนะครับกำลังปริตามมา ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมบอกไว้อย่างนี้ว่าถ้าใบชุดแรกกลางก่อนในกรอบ สิบห้าถึงยี่สิบ วันเนี่ยถือเป็นรุ่นเดียวกันนะครับไม่ใช่รุ่นที่ห่างรุ่นกันมากมายเพราะฉะนั้นรอได้นะครับแต่ที่บอกว่าคุยกันยาวหมายถึงว่า ถ้าเกิดเราทำสารไปก่อน นะสเปรย์สารไปก่อนแล้วเรามีโอกาสชนฝนอีกประมาณสักยี่สิบวันเนี่ยคำถามก็คือสารเนี่ยมันสามารถยับยั้งจิ๊บอยู่ได้นานไหม ถ้าเกิดคิดว่าเราสู้ฝนไหวนะครับสู้ฝนไหวมีการบังคับมีการกดใบมีการเติมอาหารตลอดนะครับโอเคระดับเซียนเนี่ยเขาก็รอดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเตรียมตัวมาไม่ดีนะครับไม่มีการกดใบไม่มีการสะสมอาหารดีเพียงพอนะครับแล้วเอาใบไม่อยู่สุดท้ายก็จะกลายเป็นใบต่อไปเพราะฉะนั้นจุดเนี้ยนะครับเป็นจุดที่น่าสนใจที่เราจะต้องเลือกว่าเราต้องอยู่ให้ใกล้ปลายตุลาหรือพยายามชนฝนให้น้อยที่สุดนะครับก็เลยวางกรอบไว้ที่ประมาณวันที่ สิบห้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ตุลาทำช่วงไหนก็ได้ถ้าอากาศมันเปิดนี่เราคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าถ้าเกิดเราไม่รีบนะครับฮอร์โมนในต้นก็จะไม่เพี้ยนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรารีบนะครับแล้วมีเกมรองรับไว้พอสมควรหมายถึงว่าทำสารไปเสร็จปุ๊บวางแผนซ้ำสารได้เลยในกรอบ ยี่สิบ วันไม่เกินอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเราทำสารไปเสร็จปุ๊บนะครับสะสมอาหารอย่างเดียวรอรอรอสุดท้ายใบไหลใบเคลื่อนนะครับอยากจะทำสารรอบสองผมแนะนำอย่างนี้ว่ารอให้ใบที่ออกมาเนี่ยนะครับกลางเสร็จเรียบร้อยค่อยทำสารรอบสองก็ไม่ไม่เสียหายแต่ท้ายที่สุดเนี่ยทำสารรอบสองมันจะมาเท่ากับชุดชุดเนี้ยนะครับชุดเนี้ยชุดที่ยังไม่ได้ทำอะไรแล้วทำใบให้สมบูรณ์นะครับเป็นชุดที่ยังไม่ได้ทำให้ฮอร์โมนของต้นไม้มันเพี้ยนนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อได้เลยครับปีนี้ชุดนี้จะออกดอกพร้อมกับชุดที่ทำสารรอบสองของคนที่ทำสารไปก่อนแล้วล่วงหน้านะครับเพราะฉะนั้นแปลงนี้ของเจติสนะครับผมเชื่อว่าปีนี้ทำดอกง่ายมากนะครับเหตุผลที่ผมบอกว่ามันทำดอกง่ายเพราะอะไรรู้ไหมฮะปีที่แล้วทุกคนมีประสบการณ์ถูกไหมครับในภาคตะวันออกไม่ใช่ภาคตะวันออกอย่างเดียวมันเป็นทั่วกันทั้งประเทศปีที่แล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของการชักนำดอกนะครับปัจจัยที่ทำให้เกิดดอกเนี่ยหลักๆเลยก็คือความชื้นสัมผัสมันก็มาจากหนึ่งการให้น้ำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะครับอันที่สองก็คือการสะสมอาหารใบมาดีทุกอย่างอ่ะเราตัดคำว่าสะสมอาหารใบมาดีใบสมบูรณ์แบบใบเขียวตันตัดออกนะผมถือว่าทุกคนทำได้เท่าเทียมกันหมดเลยใบสวยหมดเลยทีนี้ไอตัวหลักๆของมันนี่ก็คือหนึ่งในเรื่องของความชื้นสัมผัสถ้าวางน้ำดีความชื้นสัมผัสพอเหมาะนะครับก็ดอกก็พัฒนาดีโดยหน้าดอกไม่แดงแห้งฝ่อนะครับแต่ปีนี้นะครับมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเชื่อไหมครับว่าปีนี้สิ่งที่เราโหยหาที่สุดก็คือความชื้นสัมผัสในปีที่แล้วแต่เราจะได้ความชื้นสัมผัสมหาศาลในปีนี้เราจำเป็นจะต้องย้อนกลับไปวิธีโบราณอีกทีวิธีโบราณคืออะไรครับวิธีโบราณก็คือในเรื่องของการเปิดโคนให้แห้งมีการตากหน้าดินนะครับให้จุดตรงนั้นนะมีความแห้งแล้วสร้างความเครียดระดับหนึ่งนี่แหละก็คือวิธีโบราณเขาเรียกว่าการกักโศกแต่ปีนี้ไม่ได้หมายความว่ากักโศกแบบจนใบร่วงเหลืองขนาดนั้นนะครับกักโศกพอประมาณนะครับแล้วเราก็มาใช้ความชื้นสัมผัสที่เรามีอยู่แล้วเติมน้ำเข้าไปนะครับให้น้ำการให้น้ำเนี่ยต้องดูให้ดีสภาพดินแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับจุดที่สังเกตได้ไม่ใช่ในเรื่องของปริมาณน้ำที่มากเท่าไหร่นะครับแต่จุดที่สังเกตที่ดีที่สุดก็คือการพัฒนาการของตุ่มตาดอกบางที่อาจจะให้หนึ่งชั่วโมงติดต่อกันสี่วันแล้วดูพัฒนาดอกบางที่อาจจะให้แค่สี่สิบนาทีนะครับในเรื่องหัวน้ำไม่เท่ากันนะ บางที่อาจจะให้แค่สี่สิบนาทีติดต่อกัน สามสี่ วัน ดูการพัฒนาดอก ส่วนในเรื่องการให้น้ำต้องให้มากขนาดไหนต้องตีกว้างขนาดไหนต้องตีแคบขนาดไหนบางคน บางคนก็อาจจะให้ในทรงพุ่มแต่ท้ายที่สุดก็คือว่ากันในเรื่องของความชื้นสัมผัส ถูกไหมฮะ จะให้ในทรงพุ่มแต่ปริมาณน้ำได้ความชื้นได้นะครับความชื้นระอุขึ้นไปนะครับเป็นความชื้นสัมผัสในสวนได้นะครับ ดูการพัฒนาการของดอกดอกดีโอเคตรงนั้นอาจจะประสบความสำเร็จแต่บางคนจะจำกัดน้ำก็ค่อนข้างจะเรื่องยากเพราะระบบน้ำมันไม่เหมือนกันจะตีเต็มที่นะครับสุดท้ายก็คือ ความชื้นได้นะครับแล้วพัฒนาการของดอกดีอันนั้นนะประสบความสำเร็จทั้งคู่นะครับไม่มีไม่มีอันใดอันหนึ่งที่บอกว่าอันนั้นดีสุดอันนี้ดีสุดไม่ใช่ ดีที่สุดก็คือความเข้าใจของเจ้าของนะครับว่าบอกตัวเองให้ได้นะฮะ อ่ะ
เดินหน่อยก็ได้ครับอาจารย์
ครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับว่าเอาไว้ว่าจุดสำคัญในการ ที่ <coughs> จะชักนำ จุดสำคัญนะที่จะทำให้ดอกสมบูรณ์แบบนะครับ หนึ่งว่าไปแล้วเมื่อกี้ คือ ใบต้องดีสะสมอาหาร ต้องดีนะครับ อันที่สองนะครับ
ขอกลับมาเรื่องนี้ก่อนครับอาจารย์ว่าแล้วถ้าเกิดว่า
ครับ อืม
ไอปริมาณฝนชุกขนาดเนี้ย
ครับ
ฝนตกชุกมากแล้วก็ดินชื้นตลอดครับ
อ่า
โอกาสได้ดอกมันอาจจะยากขึ้นไหมมันอาจจะมีดอกเปลี่ยนเป็นใบอีกไหม
เออ เออมีโอกาส
ดอกแหลมดอกแหลมเนี่ยเห็นเจอกันทุกปีทุกปีเลย
มีโอกาสสูงอันนี้ผมจะให้ดูนิดนึงว่าก่อนหน้านี้เราชักนำให้เกิดใบชุดที่สองเรามีการเก็บแขนงเห็นไหมครับ
ครับ
พอมีการเก็บแขนงเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเกิดแขนงชุดใหม่ขึ้นมาซึ่งพร้อมๆกับยอดชุดที่สองที่ออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลังจากนี้ไปอีกประมาณสักสิบ สิบกว่าวันไม่เกินสิบห้าวันเราจะลงสารแล้วเราก็จะลงสารข้างในด้วยเพราะฉะนั้นพื้นที่การรับสารก็จะเป็นแขนงข้างในด้วยเหมือนกันนะฮะ จุด จุดเนี้ยพระเอกก็คือแขนงถ้าเกิดเราเก็บแขนงไปปุ๊บนะฮะมันก็จะเกิดตุ่มแขนงออกมาแบบเนี้ย นะฮะผมถึงบอกไว้ว่าหลังจากที่ทำสารไปแล้วอย่าเพิ่งรีบนะสำหรับมืออาชีพเขาก็จะทำอะไรเขาก็ทำไปเลยนะครับแต่สำหรับมือใหม่นะผมบอกไว้งี้ว่า เราใหม่ซิงนะครับเป็นหนังสือเปิดใหม่เลยรับรู้ใหม่เลยอย่าเพิ่งรีบ ให้แขนงแก่ตันนะครับหรือ เกิดฟอร์มตาดอกหลังจากที่เรา ผ่านการกักโศกใบต้องแก่ตันนะนะครับผ่านการกักโศกมาจะเกิดฟอร์มตาดอกขึ้นมาเต็มนี้แล้วเราค่อยเก็บแขนงอันนี้แขนงจะเป็นพระเอกทันทีแต่ถ้าเกิดว่า อยากจะเก็บหืมคนอื่นเขาก็กดดันเหลือเกินนะครับแรงกดดันมันไม่ได้มาจากเราเองนะแรงกดดันมาจากคนรอบนอกนะครับแรงกดดันมาจากสวนด้านข้างเอ้ยเก็บไปแล้วทำไมเองไม่เก็บนะอยากจะให้เราเก็บเหมือนกันก็ได้นะนะครับเก็บไปเลยแล้วมาสังเกตดูนะเป็นวิทยาศาสตร์ถ้าเก็บไปแล้วถ้ามันเป็นแขนงนะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกรอบนึงแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เก็บนะเอาจริง <laughs> ถ้าถ้าเก็บไปแล้วมันเป็นแขนงอย่างนี้ทำไงต่อ อ่าก็
อืม
ค่อยมาคุยกันอีกทีนะครับหลังไมค์
ก็เก็บแล้วก็อยากได้แขนงใหม่อะไรประมาณนี้
อ่า ครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เก็บนะครับแขนงมันจะแก่ตัน
ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่ามีปริมาณน้ำฝนมากพอ ในจุดที่เรายังไม่เก็บแขนงมันก็จะมาโผล่ต่อตรงนี้นะครับแต่จะไม่เกิดตุ่มแขนงตัวใหม่ขึ้นมา เห็นไหมฮะจะไม่เกิดตุ่มแขนงเพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะคุมอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเก็บพอดิบพอดีเลยใบแก่ตันมีการถอยน้ำอย่างที่ได้บอกนะครับมีการถอยน้ำกักโศกอะไรอย่างเงี้ย มันจะเกิดฟอร์มตาดอกขึ้นมาใหม่นี่หลายคนเขาบอกว่าเอ้าแขนงไม่ได้เก็บแล้วมันจะเกิดตุ่มตาดอกตรงไหน โทษนะครับนะมันไม่ได้ขึ้นทุกอนูเหมือน เหมือนแขนงชุดแรกนะครับมันก็ยังมีช่องว่างที่จะให้เกิดตุ่มตาดอกเยอะแยะมากมายนะครับ หลายหลายจุดกิ่งเนี้ยนะครับขออย่างเดียวเท่านั้นถ้ามันเป็นไปได้ขอให้ออกดอกนะแค่สิบกระปุกก็เป็นที่น่าพอใจและก็เพียงพอแล้วนะครับที่เหลือเราแต่งทิ้ง
อืม
นะครับไม่มีใครเอาไว้หรอกเป็นร้อยดอกก็จะไว้ทั้งหมดไม่มีฮะ นะครับในเรื่องแต่งดอกแล้วมาคุยอีกทีนึงนะฮะ
แสดงว่าอาจารย์คิดว่า ไอ้ตัวแขนงเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ออกดอกได้ดีขึ้น
เป็นตัวช่วยนะครับเป็นตัวช่วยหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสารแพคโคนะครับไม่ว่าจะเป็นการสะสมอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำใบไม่ว่าจะเป็นการไว้แขนงอันนี้ทุกอย่างต้องแมทกันทั้งหมดนะครับ
ครับ
ตัวใดตัวหนึ่งที่ขาดหายไปนะครับปริมาณดอกออกไม่สมบูรณ์แน่นอนนะครับ
อืม
ใบไม่สมบูรณ์นะครับดอกออกมาบ้างเพราะว่า มันจะต้องมีลูกมีหลานนะครับออกไปไม่งั้นต้นมันจะตายนะครับต้องมีผลิตลูกผลิตดอกออกมานะฮะแต่เขา เขาว่ากันมาทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ในเคสสองเคสนะครับ ถ้าใบไม่สมบูรณ์นะครับมันจะกลายเป็นว่าอดแล้วออก นะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดเอาใบสมบูรณ์ก็จะอยู่ในเคสคำว่าอิ่มแล้วออก
อืม
ถ้าอิ่มแล้วออกลูกจะสมบูรณ์ใบจะสมบูรณ์แต่ถ้าอดแล้วออกนะลูกจะไม่สมบูรณ์ต้นก็จะไม่สมบูรณ์ด้วยสุดท้ายก็คือลูกก็จะดึงต้นนะครับต้นแม่ก็จะลงไปสุดท้ายฟื้นต้นก็จะยากนะครับเพราะฉะนั้น รักษากฎที่สองไว้ก็คืออิ่มออกดีกว่าอดออกนะครับ นี่ในเรื่องของแขนงนะครับ
เดินไหน
อ่า
มันมีโอกาสจะทรุดง่ายขึ้นเนาะอาจารย์ได้ยังไงนะ
ใช่ถ้าถ้าสภาพใบไม่ดีนะมีโอกาสทรุดง่ายหลังจากที่เรา ได้ผลผลิตไปแล้วนะครับ เพราะลูกก็จะดึงอาหารถ้ามันติดอะลูกก็จะดึงอาหารเพราะว่าในลูกของมันเนี่ยก็คือ หนึ่ง สิ่งมีชีวิตอยู่ข้างในก็คือมีเม็ดเม็ดก็คือตัวที่มีชีวิตมี เอ็มบริโอ มีการพัฒนาการมีการเจริญเติบโตนั่นก็คือในหนึ่งลูกก็มีมีลูกอีกหลายลูก
เหมือน เหมือนเป็นต้น
มีหลายสิ่งมีชีวิตข้างใน
ต้นไม้ใหม่ที่พร้อมเกิดอยู่ข้างในอะ
ใช่ใช่ใช่ อ่ะอย่างสภาพใบแบบนี้นะครับ สภาพใบแบบนี้อยากจะให้อ่านร่วมกันว่า ถ้าเป็นนะครับถ้าเป็นใบในชุดนี้นะครับ หลายคนบอกว่าเอ้ยพร้อมนะทำสารแต่สำหรับผมแล้วในช่วงแบบนี้นะครับสามารถรอได้ไปอีกสิบห้าวัน
อืม
อ่ะลองมาอ่านชุดใบกันนะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นใบอ่ะใบแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นใบแบบนี้ ใช้เวลาสิบสองวันนะครับใช้เวลาสิบสองวันจะปริแล้วกางออกยังไม่เข้าช่วงเพฉลาดนะครับยังไม่เข้าช่วงเพฉลาดอ่ะอย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับนะฮะ
อืม
อ่าอย่าง อ่าอย่างนี้อ่าอย่างนี้ผมยกตัวอย่างนี้นะครับมันจะมีมันจะมีเทียบรุ่นกันใกล้ๆนะครับในรุ่นนี้นะครับใช้เวลาอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง วันจะจะปิออกมาแต่ว่ายังไม่เพฉลาด ทั้งสองตัวเนี่ยนะครับนับไปอีกสิบสองวันมันจะกลายเป็นใบที่กางออกมาแต่ยังไม่เพฉลาด เราสามารถยื้อไปอีกประมาณสิบวันได้สบายๆนะครับที่เราจะจะทำสารนะครับ
อืม อาจารย์ครับแล้วพวกใบชุดเก่าที่มันเคยมีปัญหามาอย่างนี้
ครับ ใบ
พวกใบที่มันไม่สมบูรณ์ก็ปล่อยไปเลยใช่ไหม
อ่าใบชุด ใบชุดเก่า
ไม่ต้องสนใจแล้ว
ครับคืออย่างนี้ถ้าทุเรียนเนี่ยออกใบชุดที่ที่สองมาครบเรียบร้อย
ครับ
ใบชุดนี้เวลาเราคาดโคนหรือเบรกน้ำหรือถอยน้ำหรือหยุดการให้น้ำไปประมาณสัก สี่ถึงห้า วันเขาเรียกว่าเข้าสู่กระบวนการกักโศกใบชุดนี้เวลาเราให้น้ำกระแทกน้ำเข้าไปใบชุดนี้จะหลุดหมดเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครหลงใบนะเอาใบชุดนี้เป็นใบหนึ่งนะครับแล้วแยกไม่ออกว่าใบชุดนี้มาจากใบที่เลี้ยงต้นมาก่อนแล้ว สุดท้ายได้ใบชุดเดียวทำสารกักโศกขึ้นน้ำไปใบชุดนี้ร่วงแล้วจะเหลือใบชุดเดียว แล้วพอมันเหลือใบชุดเดียวเนี่ยต้นไม้มันก็จะบอกว่าเราต้องรีบสร้างใบอีกชุดนะก็จะมีใบออกมาพร้อมดอก หรืออีกครั้งหนึ่งถ้ามันยังไม่ออกถูกกดไว้อะไรต่างๆนานาจะไปบอกจะไปออกอีกครั้งเนี่ยช่วงเดือนมกราเข้าเดือนกุมภามันจะเป็นช่วงลูกเท่าไข่ไก่พอดี ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่วิกฤตของคนทำทุเรียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องใบนี่สำคัญนะครับ
อืม
นะฮะแยกใบให้ออกจะได้ไม่หลงชุดใบนะครับ
เริ่มต้นดีไว้ก่อนเนาะ
อืมอย่างนี้ดีกว่านะครับปลอดภัยเลือก play safe ดีกว่านะครับ
อาจารย์ครับแล้วก็สมมุติว่าเราต้องลงสารแล้วอะถึงช่วงเวลาที่เราต้องลงสารแล้ว
ครับ อ่า
แต่ใบมันมาไม่เสมอกันเลยทั้งแปลง
อืม
บางต้นก็มาแค่บางฝั่ง
ครับ
ครับชุดหนึ่งชุดสองบางอันพึ่งกลางบางอันอะไรเงี้ย
เออ
จะแก้ยังไงดีครับเพราะมันต้องลงสารแล้ว
ถึงเวลาจะต้องลงสารแล้วอ่ะผมขีดเส้นใต้ไว้ให้ในช่วงเดือนตุลางี้แล้วกัน
ครับ ครับ
ในช่วงกลางตุลาเอ้าครึ่งซีกอ่ะสมมุติว่าครึ่งซีกนี่มาแบบนี้ละครึ่งซีกครึ่งต้นนะ โอ้ใบพร้อมละนะครับเห็นไหมมันมันพร้อมมากแต่อีกครึ่งซีกกำลังปรินะครับ
ครับ อืม
คืออย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นในสวนเดียวกันไม่ว่าจะเป็นครึ่งซีกหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่ภาพรวมถ้าใบออกอยู่ในกรอบสิบห้าวันไม่เกินยี่สิบวันถือว่าเป็นใบรุ่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในกรอบสิบห้าวันน่ะรุ่นน้องที่มันเป็นดาบแบบนี้นะครับกับรุ่นพี่เป็นใบแบบนี้แล้ว ทันกันนะครับ
อืมยังทันอยู่เนาะ
นะฮะ ทันกันไม่มีปัญหา
ครับ
นี่หลายคนเขาเขาบอกว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็คือเป็นระยะใบเพฉลาด เขาบอกว่า ใบแบบนี้จะรับสารได้มากกว่า ถูกต้องไหมครับ
จริงหรือเปล่า
เอ้าจริงหรือเปล่า
อืม
เอออันนี้มันก็น่าน่าสังเกตนะมันเป็นเรื่องที่น่าตั้งข้อสงสัยนะ
อืม
ทุกท่านที่มีความคิดแบบนี้นะซึ่งผมก็เชื่อแบบนี้นะครับเมื่อก่อน คำถามก็คือจริงไหมว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับรับสารได้มากกว่า
อืม
หรือ ถ้าเป็นใบแบบนี้ล่ะอ่าเป็นเป็นใบที่แก่แล้วยังยังไม่ทันได้ <coughs> ยังไม่ทันได้ปริ หมายถึงว่าเราทำสารใบใบเพฉลาด กับทำสารใบแบบนี้ที่ยังไม่ปริออกมานะครับใบแบบนี้
อืม
นะครับ หลายคนเขาก็จะงงนะอ่ะเอ่อผมจะยกตัวอย่างอ่ะใบใบที่มันชัดอ่ะอย่างเงี้ยนะฮะใบที่มันชัด ถ้าทำสารในใบรุ่นแบบนี้โอเคถือว่าสวย
อือฮึ
นะครับแล้วทำสารแบบนี้เอ้ามันจะรับสารได้ได้น้อยกว่าใบแบบนี้นะ
ครับ
จริงไหมสารเนี่ย <coughs> สารเนี่ยแพคโคนะครับเป็นตัวที่อยู่ในกลุ่มฮอร์โมนยับยั้งการเจริญเติบโตซึ่งตัวมันเองนะมีผลโดยตรงกับการการทำงานของจิ๊บนะการการเคลื่อนของจิ๊บนะครับยับยั้งของจิ๊บเพราะฉะนั้นจิ๊บอยู่ที่ไหนครับจิ๊บอยู่ที่ใบ
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าถ้าไม่ใช่คอมเมนต์มานะครับแต่สำหรับผมจิ๊บไม่ได้อยู่ที่ใบนะครับ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ <laughs> จิ๊บมันอยู่ที่จุดเจริญนี่
โอเค
จิ๊บมันอยู่ตรงนี้สร้างจิ๊บก็อยู่ที่ปลายยอดนะครับ
ครับ
สร้างที่ปลายยอดแล้วเคลื่อนเข้าไปนะครับอันนี้คือเป็นจุดที่สร้างจิ๊บโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการพ่นสารในระยะใบแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นการพ่นสารในระยะใบแบบนี้นะครับสุดท้ายก็จะไปยับยั้งที่จุดเจริญยับยั้งที่จุดที่สร้างจิ๊บ
ไม่ได้เกี่ยวกับใบอะ
ไม่ได้เกี่ยวฮะ
อืม
เอ้าถ้ามันเกี่ยวจริงลองลองลองคุยกันแบบนี้ว่า
แล้วแล้วเราชโลมใบเพื่ออะไรเพื่อเป็นกุศโลบายอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
ในการยับยั้งจุดเจริญ
คือมันเป็นช่วงที่เราสามารถนะฮะสาสามารถพ่นสารไปโคได้
ครับ
เพราะว่าถ้ารอให้ใบกลางเป็นเพฉลาดจุดนี้มันจะหยุดละ <coughs> มันจะเป็นแบบเป็นแบบเขี้ยวเขี้ยวงูแล้วเห็นไหมครับมันจะอยู่อย่างนี้มันจะส่งผลกับตรงนี้โดยตรงยอดมันจะไม่ไหลต่อ
ครับ
มันจะยับยั้งจิ๊บเอาไว้เพราะฉะนั้นน่ะพอยับยั้งจิ๊บเนี่ยลองมาเข้าใจกันใหม่นะว่าหยุดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หรือมาหยุดที่ใบ
อืม อืม
ถ้าคิดว่าใบแบบนี้รับสารได้มากกว่าแล้วทำไมทำสารไปสามสิบห้าวันฝนตกทุกวันติดติดต่อกันยี่สิบห้าวันเนี่ยบางคนที่สะสมอาหารไม่ดีกดใบไม่ดีทำไมยอดมาไหลต่อ
อืม
อ่ะแล้วทำสารแบบนี้นะครับในกรอบสิบห้าวันแล้วโดนฝนประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับกลายเป็นว่ายอดไม่ไหลแล้วได้ได้ดอกพอๆกัน
อืม
ทำสารในใบรุ่นนี้แต่ถ้าเกิดว่าบางคนยังไม่ได้ลงสารรออีกสักหน่อยนะให้ฝนมันซาซาสักหน่อยนะรอไปอีกประมาณสิบห้าวันนะซึ่งมันรอได้ทำสารก่อนสิบห้าวันกับทำสารที่หลังสิบห้าวันในใบชุดเดียวกันใบนี้ทำใบแก่ส่วนอีกแปลงหนึ่งทำใบรุ่นนี้แล้วโดนฝนไปสิบห้าวันแล้วทำแบบนี้โดนฝนไปอีกสิบห้าวัน
อืม
สรุปแล้วคือใบชุดนี้โดนฝนไปสามสิบวันใบชุดนี้โดนฝนไปสามไปสิบห้าวัน
อืม
คิดว่าแปลงไหนจะออกยอด
อืมฮึ
แปลงนี้จะออกยอดก่อนนะครับ เพราะว่าสารเนี่ยคุมอยู่ได้ประมาณสัก
อืม
สามสิบห้า วัน ตึงๆเลย
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะอิทธิฤทธิ์ของมันนะสามสิบห้า วันไอ้ตรงเนี้ยโดนฝนไปแล้ว สามสิบ วัน อิทธิฤทธิ์ของตัวนี้ สามสิบห้า วันโดนฝนไปสิบห้า วันแล้วยังเหลืออีก สิบห้า วันสบายๆครับ เพราะฉะนั้น ทำสารจะแก่หรือจะเพทำได้หมดอยู่ที่ว่าใครทำแล้วชนฝนน้อยกว่ากันต่างหาก
อืม
นะฮะ โอเคไขข้อข้องใจ
อยู่ที่ช่วง ช่วงอายุเอ้ยช่วงเวลามากกว่า
ช่วงเวลา timing ที่ดีที่สุดนะครับ
ช่วงเวลา
ตรงนั้นนั่นเองนะครับ ที่ทำให้เราตัดสินใจทำสารหรือไม่ทำสารณเวลานี้นะครับ
ถ้างั้นผมมีคำถามเพิ่มครับอาจารย์
ครับ
แล้วถ้าเกิดเราพ่นอาหารทางใบ
ครับ
เราควรพ่นในใบใบแบบไหนกันแน่ครับ
อ่ะ ใบแบบไหนก็สามารถพ่นได้นะครับ ใบแบบนี้อ้าวเละไปละ โทษ
ไม่บางคนเขาบอกว่าเอ้ยใบแก่แล้วก็พ่นอะไรก็กินได้ไม่เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับ
จริงเหรอ
จริงเปล่า
เออจริงเหรอ
ครับ
คือสารสีเขียวที่อยู่ในใบนะคือคลอโรฟิลล์
ครับ
นะครับ แล้วอาหารหรือว่าธาตุอาหารทุกวันเนี่ยมันทำให้อยู่ในรูปของ ตัวแบบค่อนข้างจะเป็นคีเลตเป็น อี ดี ที เอ แล้วมันเข้าไปในเซลล์ค่อนข้างจะไว ไม่ว่าจะเป็นใบแบบนี้หรือว่าแบบนี้นะครับใบแบบนี้นะครับ มันก็สามารถเข้าไปได้แล้วก็ปรุงอาหารนะครับ ได้พอๆกันแทบจะไม่ต่างกัน
ได้อยู่ดี ได้อยู่ดีนะ
นะครับ ได้ได้อยู่ดี เพียงแต่ว่าใบขนาดเนี้ยเออพร้อมที่จะร่วงอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้มันไม่ได้นะครับ
มันใกล้หมดอายุแล้ว
ใกล้หมดอายุใบที่จะหมดอายุแล้วมันไม่ได้ นะครับแต่ตัวที่ค่อนข้างค่อนข้างตอบสนองชัดเจนกับธาตุอาหารที่ไม่เคลื่อนที่อย่างเช่นแมกนีเซียม อย่างเช่นธาตุเหล็กโน่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ มันจะต้องสเปรย์ในรุ่นนี้นะครับ ในรุ่นที่เป็นยอดอ่อนแบบนี้นะครับ
ครับ
มันถึงจะรับได้เต็มที่
อืม
แค่นั้นเอง แล้วหลุดจากนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยถามว่ามันรับอาหารได้มันก็รับได้นะครับ รับได้ปกติ ไม่งั้นเขาจะพ่นศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ไม่งั้นเขาจะพ่นแมกนีเซียมแคลเซียมทำไมอ่ะถูกไหมรับได้ปกติแล้วนะ
อืม ก็รับได้อยู่ดี
นะครับอ่าแต่ถ้ารับไม่ได้มันก็ไม่ต้องพ่น
อืม
พอไม่ต้องพ่นก็ไม่สบายใจ สุดท้ายรับได้หรือไม่ได้ รับได้ครับ
ก็ต้องพ่นอยู่ดี
พ่นอยู่ดี นะเอาจริง <laughs> อย่าโกหกตัวเองสิ
อืม
ผมเองก็ต้องพ่นนะครับ
ครับ
อ่า นี่เห็นไหม นะช่วงจังหวะที่ดีเฮ้ยช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ อยู่ในช่วงเดือนตุลานะครับ
อืม
ใครที่มีใบรุ่นนี้นะครับ ไม่ต้องรีบนะนะครับ ถึงแม้จะได้รับแรงกดดันจากสวนข้างบ้านก็แล้วแต่
อืม
ฉันทำแล้วนะ ฉันทำแล้วนะ ไม่ต้องนะครับ สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไม่ได้ปันเงินมาให้เราใช้นี่ เงินของท่านเองนะครับนะฮะต้นไม้ของท่านเองรักษาให้ดี รอสักพักหนึ่งเช่นเส้นชัยอยู่ไม่ไกลเราแล้ว
ครับ
นะครับ ผมเชื่อว่าปีนี้ จะได้ดอก ทั่วกันนะครับ จะได้ดอกง่ายด้วยหนึ่งสิ่งที่เรามีนะครับ ธรรมชาติประทานมาให้แล้วก็คือความชื้นสัมผัสที่เราไม่ต้องโหยหาเหมือนปีที่แล้ว
ครับ
ถูกไหมปีนี้จำไว้เลยนะฮะความชื้นสัมผัสเรามีเพียงแต่รออุณหภูมิโหลดลงมา แล้วก็รอช่องว่างของความแล้งเข้ามากระทบ เราก็อดน้ำรอสักระยะหนึ่งผมเชื่อว่าปีนี้ทุกสวนจะได้ดอกเป็นที่น่าพอใจนะฮะ
ไหนๆก็พูดถึงเรื่อง
ครับ
อดน้ำแล้วอาจารย์อธิบายเรื่องกักโศกหนะครับ
อืม เรื่องการกักโศกคำว่าโศก
ไอ้พวกใบเบยอะไรอย่างเงี้ยต้องทำยังไงบ้างครับ
เอ้ย <coughs> เรื่องเรื่องการกักโศกนะ
ใบข้างล่าง ครับ
ใบ ใบต้องแบบนี้ก่อนนะใบแบบต้องแข็งอ่ะแบบแบบนี้ไม่มียอดนะ ใบต้องแข็งแล้วกระดกชันขึ้นแบบนี้
ใบมันจะดำปึ๊ดนะ
ดำเข้มเฮ้ยบางส่วนก็ไม่ดำเข้มนะเพราะว่าปุ๋ยเขาไม่ถึงไง
อ๋อ
แต่แต่ขออย่างเดียวขอให้ใบแก่นะครับใบแก่
ใบแก่มันหักขึ้นนะ
อ่าใบแก่ชันขึ้นแบบนี้นะครับ
อืม
ตรงนี้ก็จะหดเข้าแล้วก็จะดึงใบให้งอขึ้นแบบนี้นะครับตรงนี้จะบวมแล้วก็หดเข้าดึงใบให้งอแบบนี้
ครับ
นะครับระยะนี้ถอยน้ำได้เลย คำว่าถอยน้ำกักโศกหมายถึงว่า หยุดการให้น้ำ กักโศกเหมือนโศกเศร้าอ่ะ
ไม่ให้มันเลยใช่ไหม
ไม่ให้เลยไม่ให้เลยหยุดเลยไม่ต้องให้นะครับ
กี่วันก็ปล่อยเลยใช่ไหม
แล้วแต่พื้นที่บางพื้นที่ก็อาจจะสี่วันนะครับสภาพใบก็จะ
อืม
มีแบบหม่นๆตึงๆนิดนึงนะครับแต่ไม่ใช่เหลืองนะ
อืม
หม่นๆตึงๆนิดนึงแล้วก็ เราก็มาให้น้ำให้น้ำครั้งแรกไม่ต้องซีเรียสอะไรเปิดเต็มที่เลยนะครับมีแรงเท่าไหร่เปิดเต็มที่เลยตะเพิดน้ำออกมานอกทรงพุ่มก็ได้นะครับไม่มีปัญหา
อืม
นะฮะให้ติดต่อกัน สามสี่ วันนะนะครับ
แล้วแล้วเราต้องเอาใบออกจากโคนหมดไหมเพื่อให้มันโศกจริงๆอะ
อ่าต้องต้องคาดออกมาต้องช่วยนะครับเป่าออกมาให้ให้ข้างในในแห้งให้ไวแล้วมาทำเป็นรูปโดนัทไว้ข้างนอกก็ได้
ครับ
นะครับ แล้ว ใบแบบไหนที่น่ากลัวที่สุดในการกักโศก คือใบแบบนี้ครับผมให้เห็นชัดเจนเลยนะฮะ ใบแบบนี้นะครับผมจับยอดเอาไว้ ถ้าใบของสวนใดนะครับที่มีใบชุดแรกโอเคแก่ตันแต่ใบชุดที่สองนะครับยังเป็นเพฉลาดอยู่แบบนี้หรือเลยจากตรงนี้ไปสักนิดนึงนะครับเลยไปนิดนึงอย่าเพิ่งกักโศกเด็ดขาดถ้ากักโศกเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันจะทิ้งใบชุดในเพราะว่าใบชุดนี้ต้องการน้ำมหาศาล นะครับต้องการน้ำมหาศาลถ้าน้ำไม่พอแล้วมันจะไปดูดน้ำในใบชุดเก่าออกมาเพื่อมาเลี้ยงตรงนี้ให้ได้สุดท้ายก็คือมันจะเกิดการหลั่งเอทิลีนข้างในค่อนข้างเยอะจะเกิดการสุกแก่ของใบค่อนข้างไวแล้วใบข้างในก็จะร่วงพอใบข้างในร่วงเอ้าเหลือใบชุดเดียวเอาไงอะรอใบชุดสุดท้ายสุดท้ายก็ทำสองใบมาอยู่ดีก็ได้ใบเดียว
อืม อืม
เพราะจังหวะการเข้าน้ำ ในใบแบบนี้ ไม่เหมาะสมนะครับไม่ตรงช่วงแค่นั้นเองนะครับเชื่อว่าปีนี้ไม่น่าจะเจอนะแต่ปีแล้วเจอมาสามสามรายนะนะครับ โทรศัพท์ให้ไปดูปรากฏว่าไปดูเสร็จปุ๊บ โอ้โหใบร่วงหมดบอกให้เลย โรคก็ไม่มีนะครับชั่วโมงนั้นนะครับไม่เป็นโรคนะครับ ใบ อดน้ำในจังหวะที่ใบยังเป็นเพฉลาดอยู่นะครับรีบไงนะครับ ส่วนด้านข้างเขากักโศกไปแล้วนะครับแต่ตัวเองเนี่ยทีหลังเขาไปกักโศกพร้อมเขาก็จบเลยนะครับนะอันนี้ระวังให้ดีนะฮะ
มันมีอย่างนี้ด้วยครับอาจารย์ว่า
ครับ
กักโศกแล้วแต่ไม่เห็นเหมือนที่อาจารย์บอกเลยใบมันไม่แข็งชันขึ้นแต่เหี่ยวลงแทน
อ่า เอ้า
<laughs> ทรุด
เหี่ยวเอ้ยนี่นี่นี่เคสเคสนี่แหละ
เกิดอะไรขึ้น
<coughs> เคสที่ผมว่านี่แหละนะครับ
ครับ
กักโศกในจังหวะที่ใบไม่แก่ตัน อันนี้มันแก่ตันแล้วนะ เห็นไหมใบชุดแรกอะนะครับ แก่ตันแล้วชันขึ้นแบบเนี้ยกักโศกกักได้
อืม
โอกาสที่จะเหี่ยวสลดเนี่ยไม่แทบจะไม่มี
อืม
มีแต่สีจะถอดใบหม่นๆนิดนึง
ครับ
คือสีใบคลอโรฟิลเนี่ยมันมี buffer นะ มันเป็นแบบ buffer เด้งดึงเด้งดึงได้นะหมายถึงว่ากักโศกแล้วใบมันออกหม่นๆหน่อย
อืม
พอขึ้นน้ำไปเสร็จปุ๊บคลอโรฟิลก็จะมีความสดมีออร่าขึ้นมาก็เขียวดำเหมือนเดิม
อืม
อันนี้คือคลอโรฟิลสำหรับใบแก่
อืม
<coughs> แต่ใบแบบนี้ไม่ใช่นะครับ คือเม็ดคลอโรฟิลไม่แข็งแรงนะครับ ชั่วโมงนี้ถ้าไปกักโศกที่จบเลย สุดท้ายขึ้นน้ำมาไม่เขียวแล้วมันจะเหลืองเหมือนเดิมนะครับ นี่อันตรายที่สุด
มันมีแบบว่า ต้องให้น้ำอีกทีเมื่อไหร่ครับอาจารย์ตอนนี้กักโศกจนเหลืองทั้งต้นแล้ว
อุ้ยไปขนาดนั้นก็รีบเลยครับ
<laughs>
<coughs> ไม่ต้องให้น้ำอีกที รีบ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 ไปให้น้ำ
อ่า
นะครับ
ดูใบให้สมบูรณ์ก่อน
อ่า
อ่าจะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง
ครับ
ครับ
เอาละครับ ในช่วงนี้นะครับก็ น่าจะมีประโยชน์พอสมควรนะครับ ในเรื่องของอาชี้นำให้เห็นว่าใบสภาพไหนที่เราจะเลือกทำสาร ใบสภาพไหนที่เราจะเลือกกักโศกนะครับ
ครับ
นะฮะน่าจะเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี เกษตรเปิดใจพอสมควรในระยะอันใกล้นี้นะครับ
ครับ
ขอให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำดอกในปีนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านเนี่ยจะได้ดอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ